มันจะสับสนระหว่าง
หมอว่าฟังหมอว่าแบบบอกแล้วว่าสิ่งที่ยากเนี่ย
แบบพอ diff เทียบ y เสร็จหรือว่าจะไอ้นั่นต่ออะไรเงี้ย
สิ่งที่ยากเนี่ยไม่ใช่ step การทำก็คือถ้าฟังก์ชันมันยากมันก็จะทำ
เราจะ diff หรือ integrate ต่ออะไรเงี้ยมันจะสับสน
ให้โจทย์ยากเนาะอ่ะข้อนี้ต้องสิ่งหนึ่งต้องระวังแน่ๆก็คือตรงกลางเป็นลบ ซึ่ง pattern มันคือ m dx บวก n dy ใช่ป่ะเท่ากับ0 ซึ่งมันต้องเครื่องหมายบวกนี้เครื่องหมายลบก็
ครับ ครับ
ไม่ได้ต้องเอาลบกระจายเข้าไปก่อนก็จะกลายเป็น
อ่า
2x ส่วน y ลบ y 1 dx บวกกับลบ x กำลัง2ส่วน y กำลัง2แล้วก็บวกกับ 3y กำลัง2 dy เท่ากับ0อ่ะมาเช็คอันนี้คือตัว m อันนี้คือตัว n
ครับ
เนาะอ่ะ curl m by curl y อ่ะ diff เทียบ y เนาะอันนี้ y อยู่ข้างล่างเรายกขึ้นมาข้างบนก็เป็น y ลบ1ก็เป็น 2x ไปเข้าที่ลบ y กำลังลบ2เนาะ
สอง
อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ลบ อันนี้มี y ทั้งสองอันเลยทั้งนี้อันนี้ก็ต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไรลูก
อ๋อเป็นลบสองเลยใช่ไหม
ก็ต้องเป็นอะไร มันมี y ทั้งสองอันเลยก็ต้อง diff ยังไงลูก
ก็ต้อง diff
หน้า diff หลังใช่ป่ะ
อันนี้หลังหลังหน้า
หน้า diff หลังนะกายหน้า diff หลังปะเนี่ย
นะครับ
ได้หน้า diff หลังปะเนี่ย
ทำมาทำ
หน้า
หน้าคือ y diff e
diff e กำลัง x y บวก1 diff ไส้ก็ได้
diff ไส้ x
ได้ x เนาะอ่ะบวกหลัง e กำลัง x y บวก1
หลังนี้
diff y ก็ได้1
หนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยเอาลบแจกเข้าไป
อ่ะจัดให้มันดีๆหน่อยนะลบ 2x ส่วน y กำลังสองเนาะเพราะว่านี้ลงมาอ่ะลบ
ส่วน y ครับ
x y e กำลัง x y บวก1ลบ e กำลัง x y บวก1อ่ะมาดู curl n by curl x บ้างอ่ะตัวนี้ก็ได้ลบ 2x ส่วน y กำลังสองเนาะเพราะว่าdiff ตัว x อย่างเดียวตัว y ข้างที่ อันนี้ก็ต้องหน้า diff หลังเหมือนกันเนาะใช่ปะมันมี n ทั้งคู่เลย
หน้าดิฟหลังเพราะ x เหมือนกัน
หน้า e กำลัง x y บวก1 diff ไส้ได้ y เนาะบวก
y
e กำลัง x y บวก1ไอ้ diff x ก็ได้1แล้วก็ diff สอง y กำลังสองก็ได้0นะลูกนะ
ครับ
ลบ 2x ส่วน y กำลังสองลบ x y e กำลัง x y บวก1ลบ e กำลัง x y ซึ่งทั้งอ่านทำไมกัน
ตรงเท่ากัน
ก็แสดงว่าเป็นสมการแม่นตรงนะลูกนะเป็นสมการแม่นตรงอ่ะได้ยังเนี่ยเราอ่ะไม่ได้
ก็เป็นแม่นตรง ได้แล้วได้แล้ว
โอเคอ่ะคราวนี้พอเราเช็คเสร็จก็มาทำไมนะ step การทำเนาะอ่ะมาดูต่ออ่ะหนึ่งให้ก่อนเลยเนาะให้ curl f by curl x เท่ากับ m เนาะก็เท่ากับ x ส่วน y ลบ y e กำลัง x y บวก curl f by curl y เท่ากับ n เท่ากับ อ่ะ f ก็เริ่มตัวนี้เนาะ curl f by curl x เท่ากับ 2x ส่วน y เท่ากับ integrate 2x ส่วน y ลบ y นะ อ่ะแน่นอนอันดับแรกก็ต้องอะไรก่อน กระจายก่อนเนาะ integrate 2x ส่วน y dx x y บวก1 dx เนาะอ่ะ integrate ตัวแรกได้อะไรเนี่ย
เขตตัวแรกก็
ตัวแรก ก็2กับ y ข้ามมาที่ integrate x เนาะก็ได้อะไร
หนึ่ง สองครับข้างที่
x กำลัง2ส่วน2เนาะ
สอง
integrate ตัวหลังอะ
And U
แทน u ให้ u เป็น
จะเป็น x y
x y บวก 1 เนาะ
x y บวกหนึ่ง
x y บวก1 diff ได้เท่าไหร่เอ่ย diff เทียบ x ได้
y ตัด y
y นะตัดได้ด้วย
y
มาตัดได้จะเหลือแค่
เหลือแค่
x กำลัง2ส่วน y ใช่ไหมลูก แล้วก็อันนี้ก็
ลบ
e กำลัง u du ก็ได้ e กำลัง u เนาะ
u
กำลัง x y บวก1เนาะแล้วก็บวกกับ free y นั่นเอง นี่คือตัว f แน่นอนผลเฉลยเราก็มารออยู่แล้ว แต่เราติดที่ตัวเราไม่มีตัวฟรีนั่นเอง อ่ะต่อ หลังจากที่เราได้ตัว f เสร็จเราก็ต้องมา diff เทียบอะไรลูก
จะเป็นเทียบ y
diff เทียบ y สิ diff เทียบ y อ่ะ diff เทียบ y diff ตัวนี้เนาะอ่ะแน่นอน x กำลังสองเนาะแล้วก็ y ขึ้นไป y กำลังลบหนึ่งก็เป็นลบ y กำลังลบสองนะลูกนะ แล้วก็ diff e กำลัง u ก็ได้ e กำลัง u ลูกนะ diff ไส้ออกมาได้อะไรลูก
ไส้ออกมา
diff เทียบ y diff ไส้ได้อะไร
เทียบ y ก็เป็น x
x ปะ
x ครับ
บวก phi prime y ต่อมาก็แทนอันนี้อุ๊ยแทนนี้ไปด้วยตัว n นะลูกนะ
n
อันนี้เป็นตัว
อ๋อเหมือนจับไปเท่ากับสมการ n ใช่ไหม
ใช่ก็คือเนี่ย อันเนี้ยตัวเนี้ยมันเท่ากับ n ก็เอาตัว n มาวางแค่นี้อยู่
อ่ะ
เอาตัว n มาวางลูกนะอ่ะ n คืออะไรนะลบ x กำลังสองส่วน y กำลังสอง ลบ x e กำลัง x y บวกหนึ่ง แล้วก็บวกกับ3y กำลังสองอันนี้ก็ลบ x กำลังสองส่วน y กำลังสอง แล้วก็ลบ x e กำลัง x y บวกหนึ่งใช่ไหมลูก
ครับ
บวกกับ phi prime y
ตัด
ซึ่งใช่
ตัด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 เหลือตัวเดียวใช่
อ่ะก็เหลือแค่
อ๋อแต่ยังไม่จบมันต้อง integrate ทั้งสองข้าง
อันเนี้ยลืมพูดข้อเดียวนิดนึง อันนี้ phi prime y นี่คือฟังก์ชัน y ถูกปะ
กัน y
ฟังก์ชัน y ถูกปะ
ครับ
แสดงว่าถ้าหนูทำถูกตัวนี้ต้องมีตัว y ต้องมีแต่ตัว y
y
ถ้ามี x บนแสดงว่าผิดนะลูกนะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชัน y ถูกปะข้อที่แล้วก็ต้องมีแต่ฟังก์ชัน y
ต้องมีตัว
ได้
y ใช่ไหมโอเค
ก็ phi y ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate 3y กำลังสอง dy อ่ะเดี๋ยวเท่าตัวเดิมเลย ก็จะได้ y กำลังสามนะลูกนะแทนค่าลงในนี้แล้วก็มาเขียนเป็นคำตอบนะลูกนะ ไม่เป็นไรอ่ะใครอ่ะคำตอบมันเลย